สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้พาทุกท่านมาที่สวนลอยฟ้า ระหว่างทาง ระหว่างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้อากาศสดใสมาก ร้อนเป็นพิเศษเลยครับ สวนลอยฟ้านี่ เอ่อเป็นสถานที่พักผ่อนหรือออกกำลังกายตอนเย็นของคนในเมืองกรุงนะครับ แต่ตอนนี้ร้อนมากครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ชุมชนกุฎีจีนนะครับ เพื่อไปดูว่า มีอะไรน่าสนใจมาก ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู่นเลยนู่นครับ แต่ต้องหาทางลงก่อนครับตอนนี้ ลงทางไหนเอ่ย
สถานที่ที่เราจะไปนั้นเรียกว่าชุมชนกุฎีจีนหรือว่ากะดีจีน เป็นอีกหนึ่งชุมชนเด่นริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงก่อตั้งกรุงธนบุรี แม้จะเป็นเวลากว่า สองร้อย ปีแล้วที่ชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสได้ตั้งรกรากกันมา แต่เรื่องราวความเป็นมาของชุมชนได้ถูกส่งต่อผ่านรุ่นลูกรุ่นหลาน
ตอนนี้ กำลังจะเดินไปที่ ย่านกุฎีจีนนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าทางนี้มันจะทะลุผ่านได้หรือเปล่า ต้องลองดูก่อนครับทาง
<laughs>
ถ้าเราเดินข้ามสะพานก็จะเริ่มมีสัญลักษณ์แล้วนะครับเริ่มเข้าสู่เขตของ ย่านกุฎีจีนนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของโบสถ์ซานตาครูซ น่าจะเป็น สุเหร่าหรืออะไรไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นสุเหร่าครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น กะดีจีนนะครับนี่ครับ
ด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นทั้งในแง่ของวิถีชีวิตความเป็นอยู่ระหว่างชาวพุทธ ชาวคริสต์ และชาวอิสลาม รวมไปถึงวัฒนธรรมที่หลากหลายของชาวไทย และพ่อค้าชาวจีนที่อยู่ในละแวกเดียวกัน และด้วยความหลากหลายนี้เองที่ถือว่าเป็นเสน่ห์ของชุมชนกุฎีจีนที่ชวนให้ทุกคนมาสัมผัสกันนะครับ มาเริ่มกันที่แรกโบสถ์ซังตาครูสหรือวัดกุฎีจีนนะครับ คำว่าซังตาครูสเป็นภาษาโปรตุเกสแปลว่ากางเขนศักดิ์สิทธิ์ โบสถ์ซังตาครูสนั้นเป็นโบสถ์คาทอลิกเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นในปีพศ สองพันสามร้อยสิบสาม โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้พระราชทานที่ดินเพื่อสร้างวัดแห่งนี้แก่ชาวโปรตุเกส แต่เดิมเป็นไม้สักทั้งหลัง แต่ถูกไฟไหม้จึงได้รับการบูรณะใหม่ โดยมีโครงสร้างเป็นปูน สถาปัตยกรรมเด่นเป็นแบบเรเนซองส์ผสมกับนีโอคลาสสิก ส่วนยอดโดมสีแดงนั้นมีความเด่นเป็นสง่า มีรูปร่างคล้ายคลึงกับโดมของมหาวิหารฟลอเรนซ์ในประเทศอิตาลีนะครับ โบสถ์ซังตาครูสนั้นเป็นหนึ่งในศูนย์รวมจิตใจของชาวคริสต์ในประเทศไทยที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน ความสวยงามของสถาปัตยกรรมและบรรยากาศสุดคลาสสิกของชุมชนรอบๆ ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ โบสถ์ซังตาครูสรายล้อมไปด้วยชุมชนกุฎีจีน ชุมชนเก่าแก่ดั้งเดิมของกรุงธนบุรี เป็นที่อยู่อาศัยของคนไทยหลากหลายเชื้อสาย ไม่ว่าจะเป็นจีน มอญ โปรตุเกส หรือยวนก็ตาม จึงไม่แปลกใจเลยหากเราจะได้เห็นศาลเจ้าแม่กวนอิมอยู่ในบริเวณใกล้ๆโบสถ์ด้วย บรรยากาศภายในชุมชนนั้นค่อนข้างเงียบสงบ ส่วนมากก็จะมีบ้านเรือนและร้านรวงต่างๆของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่ ส่วนด้านหน้าโบสถ์ก็จะมีท่าเรือติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ให้เราไปเดินเล่น กินลมชมวิว และถ่ายรูปสวยๆได้นะครับ
โบสถ์จะเปิด เฉพาะที่วันที่มีงานนะครับ แล้วก็วันปกติธรรมดา คิดว่าน่าจะเปิดเป็นเวลานะครับ ว่าดูตามเว็บไซต์แล้วไม่แน่ใจว่าเขาเปิดวันไหนบ้างนะครับ นี่ต้องใครที่จะเข้ามาชมก็ต้องเช็คดูอีกทีนึงครับว่าเวลาที่เขาเปิดนั้นช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ หลังจากที่เรา ชมโบสถ์ได้พอประมาณนะครับเดี๋ยวเรา จะ เข้ากุฎีเข้าชุมชนกุฎีจีนนะครับ อันนี้กุฎีจีนซอยสาม ซอยสามเดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นก่อนครับ เดี๋ยวเราน่าจะเดิน เดินลัดเลาะไปแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมาโผล่ แถวนี้ได้นะครับ อันนี้ซอยสอง ซอยสองครับ ไปดู ขอบคุณครับ ครับ รู้สึกว่า มาผิดทางครับเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยว อ่าพี่เขาบอกว่าอยู่ซอยสามนะครับไม่อยู่ซอยหนึ่ง ต้องย้อนกลับไป นี่ครับ เจอแล้ว มีร้านขนมฝรั่งหลานแม่เป้า สี่สิบเมตรร้านอาหารโปรตุเกสซอยสองจานด่วน นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนี่ ซอยสามครับนี่แหละครับ เข้าไปดูกัน อ่านี่ เขียนไว้ด้วยกุฎีจีน
ชุมชนกุฎีจีนเป็นชุมชนของชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกส ที่อพยพมาจากกรุงศรีอยุธยาเมื่อกรุงศรีแตกครั้งที่สองในปีพศสองพันสามร้อยสิบ บริเวณชุมชนกุฎีจีนนั้นจะมีตรอกซอกซอยมากมายให้ได้เดินสำรวจพร้อมลวดลายภาพวาดกราฟฟิตี้บนผนังที่มีให้เห็นอยู่ตลอดทาง ชุมชนแห่งนี้มีขนมฝรั่งกุฎีจีนขายนะครับ ซึ่งเป็นขนมพื้นเมืองของชุมชนนี้ และขนมกุฎีจีนนั้นถือได้ว่าเป็นขนมพื้นเมืองดั้งเดิมของกรุงเทพมหานคร จัดเป็นขนมโบราณที่ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยา หรือต้นกรุงรัตนโกสินทร์ โดยดัดแปลงมาจากขนมหลายชนิดของโปรตุเกส จากตำรับของท้าวทองกีบม้านะครับ
ได้มาแล้ว ขนมกุฎีจีน ขนมฝรั่งกุฎีกุฎีจีนนะครับ
ถัดมาคือพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนนะครับ ที่เปิดให้เข้าชมฟรี ชั้นล่างเปิดเป็นคาเฟ่เล็กๆ ให้ได้นั่งพักผ่อนกัน ส่วนด้านบนจะแสดงและบอกเล่าที่มาของชาวคาทอลิก ที่มีเชื้อสายโปรตุเกส ชาวยวน ชาวจีน หรือแม้แต่ฝรั่งชาติอื่นๆที่เข้ามาในสมัยรัชกาลที่สาม บริเวณชั้นที่หนึ่งนั้นจะเป็นร้านกาแฟและร้านขายของที่ระลึกนะครับ
คือบริเวณภายในพิพิธภัณฑ์ สวัสดีครับ ได้ครับ ขอชมข้างล่างก่อนนะ
ค่ะเชิญค่ะตามสบายค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
พิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนนะครับ เป็นบ้านไม้สีครีมสามชั้น ก่อตั้งขึ้นโดยคุณนาวินีพงษ์ไทย เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลชุมชนชาวสยามและโปรตุเกส ตั้งแต่สมัยอยุธยาถึงปัจจุบัน และเป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี ภาษา ศาสนา และรากเหง้าของชาวชุมชนนะครับ
ไปดู ไปดูข้างบนกันครับ
พอเดินขึ้นมาชั้นที่สองนะครับ จะเป็นการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับกำเนิดสยามโปรตุเกสนะครับ ในชั้นที่สองนี้จะบอกเล่าประวัติศาสตร์ของชาวโปรตุเกสตั้งแต่เข้ามาสยามครั้งแรก ในสมัยกรุงศรีอยุธยาผ่านแผนที่เส้นทางเดินเรือกว่า ห้าร้อย ปีนะครับ ชาวโปรตุเกสนั้นเป็นชาวตะวันตกชาติแรกที่เข้ามาค้าขายและเจริญสัมพันธไมตรีกับชาติสยาม ร่วมรบในกองทัพสยามจนได้รับพระราชทานที่ดินให้ตั้งชุมชนชาวโปรตุเกสและโบสถ์คริสตศาสนาขึ้นที่อยุธยา ต่อเนื่องถึงธนบุรีสืบเชื้อสายชาวสยามโปรตุเกสมาเป็นชุมชนกุฎีจีนในปัจจุบันนะครับ ในชั้นที่สองนี้จะมีการแสดงภูมิปัญญาและวัฒนธรรมโปรตุเกสที่มีต่อสยาม ทั้งการก่อสร้าง ภาษาทางการทูต การค้า การทหาร การแพทย์ และอาชีพ รวมถึงคำศัพท์โปรตุเกสในภาษาไทยเช่น คำว่ากาแฟ ชา หรือจะเป็นบรรดาพืชพันธุ์ที่โปรตุเกสนำเข้ามาในสยามเช่น พริก มะละกอ ข้าวโพด ฟักทอง สับปะรด น้อยนา และมะเขือเทศเป็นต้นนะครับ เดินขึ้นมาชั้นที่สามนะครับ จะแบ่งเป็นสองโซน โซนแรกได้แก่กำเนิดกุฎีจีนนะครับ เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์เมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งเมืองธนบุรี จึงโปรดให้ฝรั่งเชื้อสายโปรตุเกสที่เคยร่วมรบในสงครามกู้เอกราช รวมกันตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำใต้คลองกุฎีจีน และได้พระราชทานที่ดินให้ตั้งเป็นชุมชนโปรตุเกส และในตู้ยังมีการจัดแสดงคัมภีร์โบราณ อาวุธปืนที่ใช้ในสมัยก่อนและหนังสือตำราสวดภาวนานะครับ สำหรับโซนที่สองนั้นจะแสดงข้าวของเครื่องใช้อาทิ มุมเตียงนอนสมัยก่อน มุมแสดงผืนผ้าสามวัฒนธรรมที่เรียกว่าผ้าคลุมร่วมมิสซา โดยทำจากผ้าจีนและมีวิธีการพับจับจีบและอบร่ำแบบไทย ซึ่งสตรีคริสต์ดั้งเดิมจะนำติดตัวเมื่อไปวัด หรือไปร่วมพิธีมิสซาด้วยเสมอ และอีกหนึ่งจุดเด่นของชั้นนี้ก็คือโต๊ะอาหารซึ่งจำลองอาหารจานเด่นของชาวโปรตุเกสเช่น ดัมมะฟา หมูอบมันฝรั่ง สตูลิ้นวัวเป็นต้นนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปชม ว่าข้างบนมีอะไรบ้างครับ โอ้
ชั้นดาดฟ้าสามารถขึ้นไปชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา โบสถ์วัดสังตะครูส วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ศาลเจ้าเกียนอันเกงและวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารได้นะครับ บริเวณทางลงนะครับ จะมีการรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ที่ชาวโปรตุเกสนำเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนโซนนี้จะเป็นรอบๆบริเวณพิพิธภัณฑ์นะครับ
หลังจากที่เราชมพิพิธภัณฑ์ บ้านกุฎีจีนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป นี่ครับ ร้านขนมฝรั่งธนูสิงห์ต่อนะครับ ไปครับ เข้าไปดูกัน เข้าไปชมได้ไหมครับ
อ่าตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มทำขนมเลยค่ะ
อ๋อ ครับนึกว่า
ก็จะมีขนมขายหน้าร้านอย่างนี้อยู่
อ๋อ ขอบคุณครับ
ต่อจากนี้จะพาทุกท่านไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หรือว่า บ้านวินเซอร์นะครับ ซึ่งเจ้าของบ้านคนปัจจุบันก็คือคุณสมสุขจูทะโยธินนะครับ อดีตครูใหญ่โรงเรียนอนุบาลซางตาครูส ซึ่งแต่เดิมเป็นบ้านไม้ที่ซื้อมาจากที่อื่น ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าเป็นของผู้ใดมาก่อน แล้วนำมาปลูกสร้างอยู่บนที่ดินของมิสซังโรมันคาทอลิก ตามประวัตินั้นเจ้าของบ้านคนก่อนก็คือนางสมบูรณ์วินเซอร์นะครับ บุตรสาวเจ้าของโรงสีข้าวในคลองบางหลวง ได้สมรสกับนายหลุยส์วินเซอร์ บุตรชายของกัปตันเรือชาวอังกฤษ ผู้ก่อตั้งกิจการห้างวินเซอร์ บริเวณถนนเจริญกรุง และได้ย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่กุฎีจีนนะครับ สถานที่ต่อมาก็คือศาลเจ้าเกียนอันเกงนะครับ เป็นศาลเจ้าจีนฮกเกี้ยนของชุมชนกุฎีจีนที่สร้างถวายเจ้าแม่กวนอิม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ถือเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในฝั่งธนบุรี ที่แม้จะมีความเก่าแก่ร่วมร้อยปี แต่ยังคงความสวยงามด้วยงานไม้แกะสลักที่แสนประณีตและละเอียด รวมถึงภาพวาดที่ยังสมบูรณ์อยู่อีกด้วยนะครับ ศาลเจ้าแห่งนี้ตั้งอยู่ระหว่างวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร และวัดสังตะคูดนะครับ ศาลเจ้าได้สร้างขึ้นในปีใดไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่กล่าวกันว่าชาวจีนฮกเกี้ยนที่ตามเสด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นผู้สร้างขึ้น เดิมศาลเจ้าแห่งนี้มีจำนวนสองหลังซึ่งติดกัน คือศาลเจ้าโจซือกงและศาลเจ้ากวนอู ในเวลาต่อมาศาลเจ้าก็ทรุดโทรมลงไปมาก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีชาวฮกเกี้ยนกลุ่มหนึ่งได้เข้ามารื้อศาลทั้งสองลง แล้วสร้างใหม่จนแล้วเสร็จในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด และดำรงสภาพเดิมมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ขอขอบคุณชาวชุมชนกุฎีจีนนะครับ และขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมานะครับ ขอบคุณครับ